สวัสดีครับทุกคนครับ แดดร่มลมตกแล้ววันนี้เรามา ดื่มกัน <laughs> ผมนึกถึงตอนสมัยผมเป็นนักดื่มอยู่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้มาดื่มแอลกอฮอล์กันนะ วันนี้เราจะเอาสูตรแก้แก้แฮงค์มาดับร้อนกัน สมัยผมเป็นนักดื่มอยู่เนี่ย ผมเป็นนักชงมือฉกาจเลย ชงจนแบบโอ้โห ลูกพี่เรียกใช้ ไม่หยุดหย่อนอ่ะ ผมรู้ว่าจะต้องต้องชงแบบไหนไง <laughs> ชงเหล้าอร่อยมากแล้วลูกพี่เจ้านายเนี่ยเรียกใช้ตลอดเลย ก็เลยกลายเป็นมือชงประจำวงไป วันนี้ผมก็เลย ทั้งทั้งชงเหล้าทั้ง พอเช้ามาแห้งเนี่ยก็ ใช้สูตรเนี่ยแก้แห้งอีก วันนี้ไม่ได้แก้แห้งแล้วจะเอาสูตรเนี่ยมาแก้ <laughs> ร้อนในกัน มันร้อนมากครับ <laughs> ไม่รู้จะทำไง เออ มีโซดาขวดเล็กขวดหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็น้ำหวานใครมีน้ำเขียวก็น้ำเขียวอร่อย แล้วแต่สูตรนะ น้ำแข็งก็เนี่ยผมทำเองนะ เอาน้ำแข็งทำเองเนี่ยจะสะอาดที่สุดแล้วก็กินแบบอร่อยมากเลย ผมผมเอาใส่แก้วแบบเนี้ย ใส่แก้วมาซื้อซื้อกาแฟมากินแล้วแก้วมันก็ไม่ทิ้งอะผมก็ใส่น้ำครึ่งหนึ่ง เอาเข้าช่องฟิตแล้วให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็เอามาทุบทุบ ทุบเสร็จแล้วก็เนี่ยจะได้น้ำแข็งแล้วเนี่ย คือมันจะ มันจะสะอาดแล้วเราจะกินแบบมั่นใจอ่ะ กินแบบอร่อยมาก น้ำแข็งโดยทั่วไปตามบ้านเราไม่สะอาด จะรู้ว่าไม่สะอาด ก็คือลองเอามาใส่แก้วเนี่ยแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วเรากินเหลือทิ้งไว้นะปล่อยให้น้ำแข็งมันละลายหมด ท่านที่เก็บมา กินจะสังเกตได้เลยว่าน้ำแข็งเนี่ย ฝุ่นเต็มเลย พอมันละลายเสร็จแล้วเนี่ย ฝุ่นน้ำแข็งบ้านเรานะ อันนี้ก็ สูตรแก้แห้งของเราก็ใช้โซดาขวดเล็กพอ เนี่ยมันจะได้สองแก้วเนี่ยประมาณเนี่ยพอดีเลยไม่รู้กี่ออนเนี่ย สิบหกหรือยี่สิบสอง กะเอาแล้วกันเนี่ยได้แก้วเล็กๆแค่เนี่ย ใช้โซดาเนี่ยได้สองขวดได้ได้สองแก้วเนี่ย เนี่ยเทใส่เลย เนี่ยเทเทลงไปเลย ถ้าใครผสมเหล้าเนี่ยคอเหล้าเนี่ยจะรู้ว่าถ้าใส่โซดาก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องคนไง ก็คือเทเหล้าลงไปนี่ก็กินได้เลย <laughs> คือไม่ต้องคน ส่วนใหญ่น้องๆนักเสิร์ฟเขาที่มาชงเขาจะเทแบบ โซดาขวดหนึ่งก็กินกับเหล้าไม่เกิน โซดาสี่ขวดต่อเหล้าขวดหนึ่ง ส่วนผสมมันจะลงตัวพอดี เสร็จแล้วก็เทน้ำหวานใส่เนี่ย ถ้าอยากได้หวานหวานหน่อยก็เอาโซดาออกอีก ออก เนี่ยให้มันเหลือสักค่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำหวานลงไป ใส่ไปให้เต็มเลย ได้สองแก้วพอดีอ่ะ เดี๋ยวจะหวานมากไป เอาเสร็จแล้วก็เนี่ยใส่เทลงไปเลยเนี่ย แก้แห้งแบบดีมากเลย ท่านจะได้แบบรสชาติที่มันหวานพอดี แล้วดับร้อนนี่ก็น่าจะโอเคเลย <laughs> ดูสิครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าใส่เหล้าเติมเหล้าเติมอะไรเงี้ยครับมันไม่ต้องไปคนยาก คือมันส่วนผสมมันเข้ากันแล้ว ได้สองแก้วประมาณเนี้ย กินสองคนได้โซดาขวดหนึ่งเนี่ยคุ้มทำกินเอง ไม่ต้องไป หรือจะทำขายก็ได้นะแก้วละ โซดาไม่รู้มันเท่าไหร่สิบบาทหรือยี่สิบบาท แต่นั่นก็ขายแก้วละยี่สิบก็น่าจะโอเคเนี่ยน้ำหวานนี่ผมเมื่อวานผมทำกินไปหน่อย ได้สองแก้วแบบนี้แหละ ถ้าทำแบบนี้อีกก็น่าจะได้ประมาณหกเจ็ดแก้ว หกแก้ว ขายแก้วละหกสิบโอไม่ได้ทุนขาดทุนต้องขายแก้วละยี่สิบ <laughs> เสร็จแล้วชิมเลยครับ อร่อยที่สุด แก้แห้งได้ดีที่สุด แล้วก็แก้ดับร้อนในตอนเนี้ยอุณหภูมิสี่สิบองศาเนี่ย สุดยอดเลย หวานน้อยหวานมากก็อยู่ที่เติมโซดาเทออก แล้วเติมนี่ลงไป สุดยอดครับ ลองทำดูครับ นี่สูตรแก้แห้งเอามาแก้ร้อน <laughs> ขอบคุณมากครับ